สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์ 666 นะครับบอกเลยว่าวันนี้นะครับมี part เกลวินเข้ามานะก็เป็น part ตัวที่เก่งมากๆนะครับในการเรื่องการปรับ speed ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะครับใครไม่มีนี่บอกเลยว่าพลาดนะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะครับว่า part เกลวินเนี่ยต้องเสียเท่าไหร่นะครับถึงจะได้ เวล 200 วันแรกนะครับก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วพิมพ์ปุ่มสมัคร member เริ่มต้นที่ 20 บาทนะครับแล้วก็ฝากไว้กับร้านเติม One Punch Man แพ็กใหม่มาแล้ว 24Pay จัดให้ 6 ปองเพียงแค่ 19 บาท เติมไวปลอดภัยบริการ 24 ชั่วโมง ใช้โค้ด RiLyn ลดเพิ่มอีก 2% 24Pay คุ้มแบบนี้มีที่เดียว โอเคมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า เกลวินนะครับมันดียังไงนะก็ part เกลวินนะครับตัว part เกลวินนะมันมีแจกของค่อนข้างเยอะนะครับแจกพวก แปลนนะครับแจกพวกทรัพยากรเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอย่างที่ผมบอกไปในหลายๆรอบที่มันมานะก็ part นะครับ part support หรือว่า hero backup เนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่คุ้มมากๆนะครับในการที่คุณจะเติมนะเพราะว่าทรัพยากรในนี้เนี่ยในช่วงต้นเกมหรือถึงกลางเกมเนี่ยมันค่อนข้างหายากมากๆนะครับคือใครที่เล่นถึง late game เนี่ยจะรู้เลยว่าไอแปลนเนี่ยหายากมากนะครับคือแบบเราอยากทำหลายๆเซตอะแต่ว่าเราแบบแม่งสุ่มไม่ได้เลยเราต้องการแปลนเยอะๆใช่ไหมแต่แม่งแปลนแม่งหายาก <laughs> คือฟาร์มมันก็หายากนะแล้วเนี่ยจะมีเศษของเศษ UI โอ้โห แล้วก็มีปากกาอีกโอ้โหปากกานี่ก็ของดีนะครับบอกเลยว่า ของดีมากๆนะแล้วมีของทองด้วยนะครับก็เป็น part ที่คุ้มมากๆนะและอีกอย่างคือสมัยนี้เนี่ย part พวก part support เนี่ย เวลามันมีอยู่ร่าง UR มาเนี่ยอย่างตอนนี้ก็เป็นเกอร์วินใช่ไหมตัวต่อไปก็เป็นเฮลไฟเฟรมเนี่ยเราไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจะทำไม่ได้นะเพราะว่ามันมีแจกร่างแรกให้ด้วยนะครับก็ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับซึ่ง อ่ะเรื่องการเติมนะครับก็ใครที่อยากเติมเราได้ part เนี่ยก็เติมได้ทั้ง2ราคานะครับไม่ว่าจะเป็นราคา ตัวเพราะผมไม่มีผมซื้อแล้วนะตัว349ใช่ไหมกับ849ก็ได้ทั้งคู่นะครับแต่ว่าตัว349เนี่ยคุณจะไม่ได้แต่ว่าคุณต้องเติม ตัวของ เขาเรียกว่าเติมเวลขึ้นไปนะครับถึงจะได้นะก็เวลเนี่ยค่อนข้าง โอเคหน่อยนะราคาก็ไม่ได้โดดขนาดนั้นนะครับแต่ก็อยู่ในราคาที่รับได้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ part เกวินก็สามารถซื้อแบบธรรมดาก็ได้349 บาทแล้วก็บวกกับอีกซื้อตัวนี้นะครับซื้อตัว40เวลนะ40เวลเนี่ยตอนถ้าเกิดมันลดนะครับมันจะเหลืออยู่แค่128 คูปองนะครับไม่128แบงค์เขียวนะครับก็ใครสนใจก็จัดกันได้นะครับ แต่อย่างสมมติว่าใครแบบโอ้พี่ครับผมไม่อยากเติมเวลผมอยากได้เลยอย่างเงี้ยทำไงผมแบบอยากเติมแบบแล้วผมเล่นเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ได้เลยอะไรเงี้ยก็ต้องเติมนะครับแบบ849 บาทนะครับซึ่งถ้าเกิดเติมแบบ849 บาทเนี่ยมันจะแถมมาให้เลยนะครับ40เวลนะอันนี้ก็ ใคร มีงบหน่อยก็จัดกันได้นะครับแล้วถ้าเกิดใครแบบโอ้พี่ครับผมมีงบมากผมแบบอยากจัดวันแรกเลยแบบ แบบมาเล่นเลยวันแรกอะเวล200อะวันแรกทำไงครับก็ วิธีผมนะครับที่ผมทำนะก็คือเติมแบบ849 บาทนะครับแล้วก็เหมาตรงนี้นะเหมาตรงนี้2รอบนะครับมันจะซื้อได้อย่างละ2รอบนะตรงนี้128แบงค์นะใช่ไหมตรงนี้128แบงค์ก็เท่าไหร่128คูณ2ใช่ไหมคูณ2ก็ได้256นะครับแล้วก็บวกตรงนี้นะครับตอนแรกมันลด 50% นะก็จะเหลือ50แบงค์นะครับซึ่งมันพอมันซื้อได้2รอบก็จะเป็น100นะครับก็บวกไปอีก100นะก็จะกลายเป็นว่าได้356แบงค์นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยคุณก็ต้องเติมเพิ่มเองนะครับซึ่งคุณขาดเท่าไหร่คุณก็เติมเท่านั้นนะครับ1เวลเท่ากับ10แบงค์นะครับซึ่งรวมๆเนี่ยมันจะหมดประมาณ849 บาทบวก950แบงค์นะครับซึ่งอันนี้คือยัดเอาวันแรกเลยแบบไม่ทำ part ไม่ทำภารกิจไม่ทำอะไรเลย ก็จุดจะตกอยู่ที่ว่า849 บาทกับ950แบงค์นะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างแพงนะส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างแพงนะใครที่จะทำจริงๆผมว่า อยากทำจริงๆก็แค่เติม819 บาทแล้วก็ ซื้อจำนวนที่มันลดตรงนี้2รอบตรงนี้ที่มันลด2รอบก็พอนะครับซึ่งมันจะได้ประมาณเวล140นะก็ใครอยากจัดก็ไปจัดกันได้นะครับซึ่งของผมเนี่ยจัดมาแล้วนะบอกเลยว่าเกลวินเนี่ย ไม่เร็วที่สุด มั้งไม่เร็วที่สุดแน่นอนเพราะว่า เกลวินผม part หนึ่งแล้วอีกอย่างก็คือ ของผมเนี่ยค่อนข้างเกลือนะครับบอกเลยว่า ค่อนข้างเกลือนะก็ตอนนี้มีแค่นี้นะครับก็ สู้คนอื่นยากนะบอกเลยคนอื่นนี่เขาแบบของสปง speed 3ช่อง3ชิ้นกันแล้วนะเราสู้ยังไงก่อนนะ ไป แต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปสู้กันดีกว่าเอาสักคนหนึ่งนะเอาพี่ทูแล้วกันนะ มา พี่ทูเลย พี่ทูก็ยังไม่ได้จัดนะครับเกอร์วินนะไนท์คุงก็ยังไม่ได้จัดนะจัดเป็นโซนิกแทนนะครับพี่โปเต้ก็ยังไม่ได้จัดนะครับน่าจะจัดในไลฟ์หรือเปล่าอันนี้ไปลองดูซิพี่ทูขออนุญาตเลยฮะ ลุยเลย มาเกอร์วินแล้วก็เตะไปก่อนนะชุดแรกนะฮะ เตะใส่ตัวของซอมบี้แมนนะ มาเตะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปับพอมันยังไม่มีอาวุธเนี่ยเกวินจะ stun แค่ตัวเดียวนะครับอันนี้ก็ เรื่อยๆนะ stun ได้แค่ตัวเดียวอ่ะ มาอสูรปาดต่อนะครับ เขาก็ จะลุกขึ้นมานะครับ อัศวินเขาจะเกิดกลับมาแล้วก็มาฟาดตัวของฝั่งเรานะข้างบนนะ ปึ๊บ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 แล้วก็ฟาดไปฟาดกันมานะจังหวะนี้ ไปฟาดด้วงว่ะ ดวงก็ต่อยมา ซึบ แต่กิวินมันก็ได้แค่นี้แหละเห็นปะเห็นปะมันก็จะได้แบบแค่เสียตายเกิดรอบหนึ่งอ่ะมันก็จะ ตายเลยอ่ะมันก็คือตายก็คือตายเลยอ่ะ คือมันโดนด้วงต่อยก็คือตายนะจังหวะนี้จะเป็นคอโบลอสผมว่าก็ไม่น่ารอดมั้งคือมีใครเล่นคอโบลอสเซิร์ฟอื่นแล้วมีเกลวินไหมหรือว่ามีแบบพวกดวงอะไรเงี้ยมันรอดไหม คือผมดูแล้วแบบไม่น่ารอดนะ คอโบลอสก็น่าโดนทีเดียวแตกเหมือนกันนะครับ มาโดนลุกขึ้นมา ต่อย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 ขึ้นไป เราต่อยบ้าง ต่อยเข้าไปต่อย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  ต่อยเข้าไป อัศวินเขาปาดมา ลุกขึ้นมาไง ลุกขึ้นมาแล้วเราปาดกลับไงแค่นั้นแหละเราปาดกลับไง เราปาดมา ดวงเราต่อยขึ้นไป อ๋อยังอัศวินเขาปาดมาก่อน แล้วก็ตาเราปาดไปปาดไปปาดไป ของดีจะตายอัศวินเนี่ย ไม่คิดได้ผิดเลยนะที่แบบสุ่มมาเนี่ยแบบผ่านด่านเลยโหชิวเลยนะอัศวินเนี่ย ต่อยมาบับ บุบ เสียตายเกิดอีกหนึ่งรอบไป แต่ช่วงนี้ก็คือแบบปาดกันทีเดียวแตกกันนะ <laughs> ไม่ต้องใช้อะไรเลยแบบปาดอย่างนี้ก็ตายอะของแม่งยังน้อยยังตายเลยอะประเด็นอะ คือของผมอะค่อนข้างน้อยนะถ้าเกิดเทียบกับพี่ทูนะแบบของเลือดของเลือดอะไรเงี้ยถือว่าแบบผมขาดอีกทั้ง2ชิ้นนะแบบ ยังปาดทีเดียวตายอะคือแบบมันแรงมากนะอัศวินเนี่ย นี่คือเพิ่งอยู่ turn แรกกันเนี่ย ยังไม่ไหล turn เลย วับ นี่ปาดไปแต่เราเร็วกว่าไงเพราะว่าเป็นเกียววินไงคือเกียววินมันดีตรงที่ว่ามัน buff แล้วมัน buff เลยนะคือขอแค่เตะชุดแรกได้ก็คือแบบ buff ก็คือแบบ buff ยาวทั้งเกมเลยนะครับ มาต่อยเข้าไป วับ ยังยืนอยู่ ติดแคปเลือดนะตรงนี้ ต่อยเข้าไป ล้มนะ แล้วก็ตาเราฟัน ให้ซอมบี้แมนโอ้โหซอมบี้แมนลุกขึ้นมาถูกเวลาจริงเลย นี่ต่อยเข้าไป แล้วทีนี้พี่ทูจะต่อยโดนซอมบี้แมนเรานะ วับ เรียบร้อย โอ้โหยังเหลือเยอะจังอะ3 รอบ นี่ต่อยเข้าไป ด้วงนี่แบบพอเป็น meta ด้วงนี่คือต่อยกันนานมากนะแบบนานนานก็จะจบตาหนึ่ง ทั้งด้วงทั้งอัศวินเลยแบบตอนนี้ทั้งคู่เลยอ่ะทั้งคู่เลยอ่ะแบบนานไปไหนวะอะไรเงี้ย มึงจะนานกันไปไหนวะอะไรเงี้ย ยิงกันไป โอ้โห นี่คือต่อยซอมบี้กันรัวๆนะจังหวะนี้ วับ <laughs> ต่อยไม่ตายต่อยโดนซอมบี้กันรัวๆเลย นี่9 นาทีเลยเนี่ยโอ้โห ล้มก็รัวๆนะ แต่ว่าเราชิบหายแล้วเราไปต่อยซอมบี้พี่ทูโอ้โน แย่ละ แย่ละ นี่ นี่ไง นี่ไง ไปยังพี่ทู โอ้โห การแจ้งเตือนเตือนเลยนะ พี่ทูเหลือ1รอบนะ นี่ต่อยเข้าไป วับ เราเหลือ2นะ ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่า โดนต่อยมาไงได้อยู่ที่แปลว่าโดนต่อยคืนมาแล้วก็ล้มเอื้อ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วเรียบร้อยนะโอเควับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับเกียร์วินนะครับใครที่ยังเลอยู่ว่าเอาดีไหมควรเอานะครับแต่ว่าสำหรับสายเติมนะใครที่สายเติมน้อยหรือสายเติมกลางเนี่ยผมว่าข้ามไปเลยนะครับเล่นตัวของโซนิกไปก่อนแล้วไปรอตัวของ โซนิก UR ร่าง2ไปเลยนะแบบเดือน11นะครับก็ยาวๆนะโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ